พี่ก็ดูนี่
อยากได้ตู้น้ำแบบใกล้ๆว่ะ
เนี่ยข้างหน้าสิ
มันเดินไกลอ่ะ
อย่าจะ
ตู้นี้น่าจะ work กว่าไหม
เอาโยเกิร์ตลูกค้ามาแดกสักอันไม่ได้เหรอวะ
สั่งเนื้อมาอัน
หยิบวางหยิบวาง
สั่งเยอะ ไอ้ยสั่งไอ้เนี่ยมันไอ้เนี่ยเยอะ
ผักมีป่ะพี่ผักต้องซื้อป่ะ
ผักมีอยู่นะ
พี่เป็นซื้อเองแล้วกันหนูซื้อเนื้ออย่างเดียวกัน
แล้วไก่อ่ะไก่ไม้อ่ะ
เนี่ย เนี่ยเราหยิบมาแค่นี้ พี่จ๋า
ไปจะว่ามึงย่างไก่นะ
เออพี่มาย่างไก่ดิพี่นี่
โอ้บันไลแน่ พี่ว่าน่าจะต้องสองถาดอ่ะปันถึงจะพ
มันต้องดูตลอดอะ
ย่างไก่อังกอร์อะ
พี่แบบ
ได้ปะ
อย่างไปเลยเนี่ยสองถาดจบจบ แต่ว่าเอาถาดใส่เนื้อมาดิ ปันสุกแล้วปันสุกแล้วไม่แล้วปัน
มันย่างไวแท้
แต่ว่าทำอย่างอื่นดิไปหา
เอาจัดเรียง ให้สวยงาม
เออแล้วพี่เอาอันนี้ตักใส่ถาดไว้พี่
เออ มีประโยชน์แล้วน้องชาย
เอามามีประโยชน์ที่สุด เอ้าใครซื้อมาวะ
เพิ่มผัก
ใส่ไว้ก็แล้วกัน ดูไว้
เป๊ปซี่ไม่มีเนาะ
อย่าง
ย่างครับ
โอเคซื้อละ
เอาอันนี้หมดแล้วดีกว่า อร่อยให้10อนามัย ติดลบ
ให้ศูนย์
<laughs> ติดลบ
ดูดูไอ้เหี้ยเขาเวอร์
ในประโยชน์
ทำไมน้ำมันใส่ทั้งถาดไม่ได้วะเนี่ย โคตรลำบาก
โอ้จิวทำงานไม่เรียบร้อยเลยเพื่อน
พี่แล้วทำไมพี่ไม่เอาใส่ถาดไว้พี่จะตักใส่อันนี้ไว้ทำไมป้าแตกอะไรเนี่ยพี่
อะไร เออ
โอ้ย
ปวดหัว
สรุปมันก็ต้องมาทำเองอยู่ดี ไร้ประโยชน์จริง
เออ
รอประโยชน์เลยโย
ๆเออ
เดี๋ยววัตถุดิบให้พร้อม แป้งยังไม่มาเลย
แป้งแป้งพี่จาไปหยิบเอาแป้งมา
สองแพ็คแล้วกัน
แล้วพี่ทำ เออหนูเครียดหนูเครียด
ผักผัก เฮ้ยมะเขือไม่พอ
ซื้อเพิ่มอะไรก็ได้อีก
อะไรเพิ่มขอมะเขือกับผัก ไว้ในตู้แล้วกัน
สั่งให้หน่อยดิ
อ่ะนี่ใส่ตู้ ตู้แช่นะเว้ย หยิบเอง โอเค ขาดอะไรอีกปะ แป้งพอไหมเนี่ย20แผ่น
น่าจะพอมั้ง
สั่งมะเขือมาสัก2,000 ดอลลาร์ได้ป่าวะ
ก็ เอามาถมบ้านอ่ะ
<laughs>
พร้อม
เอายังเอายังเอายัง
พร้อมฮะ
แต่ว่ามามึงต้องเสิร์ฟกับกูแล้ว เพราะว่ามันมีน้ำ
เฮ้ย แล้วกูจะรู้ได้ไงว่าถาดไหนมันของใคร
เปิด เลือกโต๊ะไง
มันมีเลขโต๊ะเขียนไงพี่
จิวอันนี้มึงปิดเมื่อกี้กูเปิดไปแล้ว
อืม
อันนี้มึงปิด
อืม
เนี่ย
อ่าไก่ย่าง
ใส่
ไก่ย่างเขียวแดง
เขียวแดง
โยเกิร์ต ไก่ย่างเขียวแดงโยเกิร์ตนี่เนาะ
ได้พี่
โอเค ราบลื่นราบลื่น แต่ว่าเต็มโยเกิร์ตเดี๋ยวไอ้สัตว์ อ่าไก่ ไก่บับโยเกิร์ต
นี่นี่ อันขวานี่ไอยอันซ้ายพี่อ่ะ
ไปไปเสิร์ฟ
อันนี้หนูห่อไว้อ่ะ
โอเค ไก่ย่างโยเกิร์ต เสิร์ฟเองอันนี้ ไก่ย่างโยเกิร์ต โอเคครับ ชิวชิวชิว
ใส่ผัก
ไก่ย่างผัก ไม่มีน้ำใช่ไหม โอเค
ไม่มีพี่
โต๊ะไหนนะลืมแล้วโต๊ะสาม
โต๊ะสาม
โต๊ะสาม ไก่ย่างเขียวแดง โยเกิร์ต
ลืม
ไก่ย่าง มา
เขียว แดง
โอเคครับ
ไก่ย่างอย่างเดียว
โต๊ะแปด
พี่ชา
โต๊ะมาเลยเหรอ
พี่ทำอะไรเนี่ยพี่ไปยืนรับออเดอร์มาพี่
ไก่ย่างหนึ่ง โต๊ะเจ็ด
ไก่ย่าง
ไก่ย่างหนึ่งโต๊ะเจ็ด
เขียวเขียว
โอเค ไก่ย่างเขียวโยเกิร์ต
อ๋อ
ไก่ย่างเขียวผัดโยเกิร์ตอะ
เออโยเกิร์ตนะ มีแบบ
อ๋อ
ไก่ย่างเขียวโยเกิร์ตโต๊ะสี่
เขียว
ไก่แบบเขียวโยเกิร์ต อย่าลืมดูโต๊ะอย่าง อันนี้ใช่ปะ
ใช่พี่ ผมยังไม่ได้ห่อให้
โต๊ะห้า จะบ้าเก็บโต๊ะ ถาดมาเลี้ยง ให้กูด้วย ลูกค้ามาอีกแล้ว บับเขียวโยเกิร์ต โยเกิร์ตจะหมดว่ะ
ไก่ปันทำไว้ปันยังไม่ได้เอามาใช้เลยนะข้างขวาปัน
บับเขียวโยเกิร์ต โต๊ะเก้า โต๊ะเก้าอยู่ไหนว่า นี่เหรอ บับแดงบับแดง โต๊ะหก โต๊ะหกนี้ ย่างโค้ก ไก่ย่างโค้ก ไก่ย่างโค้ก หนึ่ง บับโค้ก บับโค้กบับโค้ก บับโค้กอันนี้ ชุบ เจ็ด เจ็ด ย่างแดง นี้ใช่ปะ
ใช่พี่
อะไรนะย่างแดงโต๊ะแปด โต๊ะแปดจังวะ อ่า อะไรเนี่ยบับ บับโยเกิร์ต บับโยเกิร์ต โยเกิร์ตโต๊ะห้า บับเฉยๆโต๊ะสอง บับเฉยๆโต๊ะสอง ไก่ย่างโยเกิร์ต เดี๋ยวโยเกิร์ตจะหมดแล้ว ย่างโยเกิร์ต โต๊ะสาม ไก่ย่างโต๊ะสี่ อุ้ย
เฮ้ยผิดอันอันนี้ผิดอันนี้ผิด
เปิดก่อน นี่โต๊ะสี่ เฮ้ยสี่ไปไหนอะ
ไก่ เคบับ
อ๋อสี่อยู่นี่
ไข่แดง
ย่างเขียวโยเกิร์ตหูสี่ออเดอร์ จะว่าโยเกิร์ตหมด
สั่งมาแล้ว
ย่างเขียวโยเกิร์ตอะไรวะ
ต้องสั่งที่ย่างเพิ่มมาพี่
ย่างเขียวโยเกิร์ตโต๊ะเก้าอ่ะ โอ้ยเชียผิดว่ะ
อ่ะ กูเปิดโยเกิร์ตแล้วเนี่ยเอาไปเสียบได้เลย
เอ้ยอันนี้ต้อง
อันโต๊ะเจ็ดพี่โต๊ะเจ็ด
แก้
นี่อันนี้สีแดง
อันไหนเจ็ดนะ
นี่
นี่โต๊ะเจ็ด
อันนี้โต๊ะเจ็ด
มีน้ำด้วยป่ะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มี โต๊ะเจ็ด
อันที่พับไว้โต๊ะหกพี่
เอาไว้ตรงอ๋อต้องเอานี้ออก
เอ้าพี่มันหล่นมันหลุดมันหล่นมันหล่นมันหล่น
จิว <chuckles> จิวไม่ได้เอาของไปด้วย
มันหล่นพี่มันหล่น
เอาเหรอ
อืม
โต๊ะหก เฮ้ยเชี่ยไปแล้วเหรอ
โต๊ะแปด
ออนเว็บก่อน ไหนนะแบบธรรมดาโต๊ะแปด
ใช่ เอ่อ
เอเอ
โยเกิร์ตไม่เห็นหมดเลยยังเหลืออีกตั้งหลายกระปุก
อะไรอะ โต๊ะหนึ่งอยู่ไหนวะเนี่ย
แล้วยังพี่
ปรับเขียวโค้ก
เขียว นี่นี่อ่ะเอาโค้กโค้กโค้ก
โค้ก
พี่จ่าโค้กพี่
ไก่ธรรมดา ตัวไหนวะ
ไก่แดง
โต๊ะห้า
อันนั้นโต๊ะเก้ามี โยเกิร์ตด้วย
มีโค้กเลยนะ อันนี้อะไรอ่ะ ที่ไม่เหลือ เดี๋ยวดูดิ
ไก่อย่างเดียว ไม่อันนั้นไม่มีพี่อันนั้นไม่มีอันนั้นไม่มี
เอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่โค้ก
อันนั้นไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่
ไก่ย่างเขียวแดงโยเกิร์ต
ไอ้แป้งหมดพี่แป้งหมด
แต่ว่าเร็ว
แป้งหมด
ไก่ย่างเขียวแดงโยเกิร์ตโต๊ะเก้าเหรอ ย่างเขียวโค้ก ไก่ย่างเขียว
พี่แป้งหมด
แม่อยู่ไหนวะ
ชิบหายเลย
ซื้อหน่อยซื้อเพิ่ม
ไป
ไก่ก็ไม่มีแล้วไก่ก็ไม่พอ
ไก่ย่างโค้กไก่ย่างโค้ก เอาโค้กหนึ่งอัน
พี่ไม่ต้องแก่พี่ไม่ต้องแก่
เอาโค้กหนึ่งอัน อันนี้
มันไล่แล้ว
เออ
มันไล่เราไม่หยุดเลย
บอกว่ามันไปจ่ายตังค์ได้แล้ว
อืม
มันยังไม่มีไม่ใช่เหรอพี่
ไก่ย่างโค้ก ไก่ย่างโค้กโต๊ะสาม แบบเขียวแดงโค้ก เห็นนะแบบเขียวแดงโค้กโอเค
นี่ไง
อืม
แปด เอ้าผิดเหรอ
ที่
สั่งอะไรปะ
อันนี้โต๊ะเจ็ด
แกดูสิ
พี่อันนี้โต๊ะเจ็ดพี่มีโค้กด้วย ในถาดเนี่ย
ไหนอะโต๊ะเจ็ด
เดี๋ยว
ทำไมกำไรไม่เหลือเลยวะ
<laughs> แปลกๆ พี่จ๋าพี่ทำอะไรดิพี่
อันนี้อะไรไก่ย่างเขียวแดง
อะไร
เขาตอนหนึ่งตอนหนึ่ง
ถังขยะอยู่ไหนเนี่ย
เออ
โห
เก็บของเก็บของ
มันจะให้เล่นต่ออีกวันปะ
เจ๊งไอ้เหี้ย
<laughs>
ทำไมวะ
จริง
มีอะไรวะ
แต่ว่ามึงได้เก็บตังค์ปะเนี่ยที่ตัว
เก็บทุกโต๊ะโอ้โหทำความสะอาดเนี่ย
เนี่ยมันทำ
ก็เก็บอย่างนี้เนี่ย
ปล่อยลูกค้าเดินออกไปหรือเปล่าเนี่ยฮะ
100% เลย
แต่ว่าปล่อยลูกค้าเดิน
ดูไปสั่งไก่ดิไก่หมดอ่ะ
ไม่มีแล้วเราขาดทุนแล้ว
แต่ว่าปล่อยลูกค้าเดินไป
จริงพี่จ๋า
กู้เงิน
ที่เห็นกับตา
พี่จ๋าทำอะไร
ตาใครก็ไม่รู้นะ
คือ
พี่ทำอะไรลงไป
เหนื่อยใจวะ ไม่ตาถั่ววะ
กู้เงิน500
เงิน คู่เงิน
โอ้โห <laughs> ไอ้สัส กูรู้แล้ว
บอกโยเกิร์ตหมดไง
อืม
พ่อเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นพี่ โอ้โหพี่ พี่ โอ้โห
โยเกิร์ต 2,000 ดอลลาร์
ดูแล้วเจ๊งเพราะใคร ไอ้เหี้ย จะขายแต่โยเกิร์ตเหรอฮะ
สาวยาคูค่ะ
รู้แล้วทำไมไม่มีตังค์
เออ
หนูแล้วหนูอัดหลักฐานไปด้วยนะหนูจะฟ้องพี่จิว เอ๊ะเดี๋ยวนะ
แบงค์
พี่แบงค์เออ
มันต้องเข้าใจพี่มันจะเป็นต้องทำเพื่อให้พี่ได้นอน
เรียกผิด ไม่พี่ไม่จะเป็นเลยพี่ ไรประโยชน์ที่ดีช่วยด้วย
เออ
เราไล่เชฟคนนี้ออกได้เหรอพี่
พี่ต้องทำ ไม่งั้นมันก็จะต้องต่อวันพรุ่งนี้สิ นี่พี่ทำเพื่อไม่ให้ร้านมีอนาคตนะ
ทำไปทำไมวะพี่
อะไรนะ
<laughs> ทำไปทำไมวะ
ทำเพื่อให้ร้านอยู่ไม่ถึงวันพรุ่งนี้นะปัน
ดูยอดสรุปดิ
โอ้โห
โอ้โห
พี่ทำอะไรเนี่ย
โอ้ยโอ้โหตั้งใจทำปะเนี่ย
พี่ทำที่อะไรเนี่ย
ตั้งใจเสิร์ฟปะเนี่ย
ขายวันเดียวขาดทุนเท่าไหร่วะ60,000 ไอ้เหี้ย
ขาดทุน เอาไงต่อพี่
ใหญ่ยังสัตว์
ไป ไอ้เหี้ยมึงดูนี่แบงค์
ฮะ พี่แบงค์มาแล้วเหรอ
ไหนอะไรนี่
พี่แบงค์พี่ตาซื้อโยเกิร์ตมา 2,000 กว่า
เฮ้ย What the fuck
แก้ว
ไอ้เหี้ยวันนี้ขาดทุน2,000น่ะ
ไม่ขาดทุนได้ไงไอ้เหี้ยนี่เล่นซื้อโยเกิร์ตมาขนาดนั้น
ซื้อมาถมบ้านมึงเหรอ
พี่ดู
มึงบอกโยเกิร์ตหมด
พี่
กูเลยเอาตังค์เก็บทั้งหมด ไปซื้อโยเกิร์ต
ก็แบบไม่คิดว่ามันจะไปอยู่บนโลกนี้
อยากมาด่า แต่ด่าไม่ออก
หนักกว่า
ありがとうございます。お兄ちゃん。